สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ผมเด็กชายชัยวัฒน์กลพาสชื่อเล่นชื่อจูเนียร์ป ห้าทับหนึ่งโรงเรียนน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ
มากับใครรู้วันนี้
มากับคุณพ่อคุณย่าแล้วก็คุณครูอีกสองท่านครับ
อื
โอ
ม
้
ที่ที่ที่บ้านนี้อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่กันมีคุณพ่อ คุณย่า คุณปู่ แล้วก็พี่สาว แล้วก็ผมด้วยครับ
รวมเป็น
ห้าคนครับ
อ่าคุณปู่คุณย่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
คุณปู่อายุ เจ็ดสิบสอง ปีครับ แล้วก็คุณย่าอายุ หกสิบห้า ปีครับ
โอ้
อ๋อ
สุขภาพปู่ตอนนี้ก็เป็นโรคเรื้อรังครับ ก็คือไวรัสตับตับอักเสบบีครับ คุณย่าก็มีโรคเกี่ยวกับกระดูกครับ ก็คือกระดูกพรุนครับ
ไม่ได้ไปหาหมอนี่เพราะว่ามันไกลค่าใช้จ่ายมันเยอะ และก็อดทนนิดหน่อยมันก็ทุเลาทุเลาไปนะทำไปหายไปหมดวันหมดเดือนไปอย่างนี้นะ
รายได้ของบ้านก็มาจากคุณพ่อทำงานรับจ้างทั่วไป ทำไฟฟ้าภายในอาคาร เดือนหนึ่งก็ทำสี่ห้าวัน รายได้วันละสามร้อยห้าสิบบาทครับ รายได้ของคุณพ่อก็ขึ้นอยู่กับคนจ้างครับว่าถ้าไม่มีคนจ้างก็ไม่มีเงินเข้าครับ รายได้อีกทางหนึ่งก็คือทางสวนครับ ก็จะมีคุณปู่แล้วก็คุณย่าทำสวนครับ ก็ลำบากครับ เพราะว่าลำบากในการหาเงินมาใช้จ่ายครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมก็น่าจะเป็นการเรียนครับ เพราะว่าถ้าผมเรียนจบสูงๆ ผมก็จะได้ทำงานดีๆครับ ก็จะได้มีเงินใช้ครับ
จูเนียร์ครับพี่ป๋องถามหน่อยสิว่ารายได้อะฮะต่อเดือนที่บ้านเราเนี่ยเท่าไหร่อะครับ
ประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสามพัน บาทครับ
หา
เฮ้ย
ทั้งทั้งหมดเลยอะฮะ
ครับ
ที่ช่วยกันทุกคนคุณปู่คุณย่าคุณพ่อเราเนี่ยนะลูก
ครับผม เพราะว่าช่วงนี้พ่อไม่ค่อยได้รับงานครับ แล้วก็ช่วงนี้พืชในสวนก็แห้งแล้งครับ ไม่ค่อยได้ผลผลิตครับ
อืมใช่ครับ
อืมอืม อืม
เรียนเกรดเป็นไงบ้าง
เรียนเกรด สี่จุดศูนย์ ครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับ
โอ้โห
เท่าไหร่นะฮะ
ได้ สี่จุดศูนย์ ครับ
สี่จุดศูนย์
โอ้โห
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตั้งทุกตลอด
ตั้งแต่ปหนึ่งครับ
แล้วนี่อยู่
ปห้ากำลังจะขึ้นปหกครับ
แล้วได้สี่ทุกปี
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นแพทย์ครับ
อะ
โอ้อยากเป็นหมออยากเป็นแพทย์
อ๋ออยากเป็นหมอ
ทำไมอะลูก
เพราะว่าจะได้กลับมาช่วยรักษาคนที่บ้านที่โรงเรียนแล้วก็ในอำเภอด้วยครับ
โอ้
โอ้ตายแล้วคุณหมอ
แล้ววันนี้หนูจะมาโชว์เกี่ยวกับอะไรลูก
ก็จะมาโชว์สิ่งประดิษฐ์ที่ผมสร้างขึ้นมาครับ
อ๋อ เกี่ยวกับพวกสิ่งประดิษฐ์แนว
เกี่ยวกับ
วิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้เหรอคะลูก
แนวช่วยในการใช้ชีวิตครับ
อ๋อเหรอคะ ไปไปไปเริ่มประดิษฐ์ของได้ยังไงคะลูก
ก็ตอนแรกๆผมก็เห็นเขาทำครับ แล้วก็ในโรงเรียนก็มีโครงการครับ
เหมือนชมรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
อ๋อเราก็เลยไปร่วมชมรมกับเขา
ครับผม
อยากเห็นสิ่งประดิษฐ์แล้ว
เอออยากรู้อ่ะ
แต่ก่อนที่จะแสดงความสามารถความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้เป็นเงินทุนสำรองในครอบครัวครับ
อืมจำเป็นจำเป็นนะเอามาโชว์ฝีมือก่อนพร้อมไหมลูก
ครับ
พร้อมครับ
นี
เย้
่
นี่ไง
โอ้
งั้นจัดไปเล
ชอบตรงนี้ไง
ย
เฮ้ยมือเข้ามานะ
โหผมชอบจังเลยตรงมือเนี่ยโอ้โห
เออ เขาสู้เขานะ
สวัสดีลูก สวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้การครับผมอธิบายเพิ่มเติมครับคือรายได้คุณพ่อเนี่ยไม่ไม่แน่นอนเลยช่วงหน้าฝนเนี่ยได้เยอะสุดแต่คุณพ่อก็บอกว่าประมาณ ห้าพัน บาทแล้วก็โชคดีที่ที่บ้านมีสวนนะครับแล้วของที่อยู่ในสวนนะครับก็สามารถกินได้เลี้ยงดูคนในครอบครัวได้แล้วบางครั้งก็เอาไป แลกเปลี่ยนมาเป็นข้าวสารก็ ก็ดำรงชีวิตแบบนี้มาหลายปีแล้วครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักกับสิ่งประดิษฐ์ของจูเนียร์ก่อนเลยทีมงานครับขอสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของจูเนียร์ครับ
ครับ
เขาทำร่วมกับเพื่อนนะครับแล้วโชคดีมีคุณครูคอยช่วยแนะนำครับ มาแล้วครับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกครับ
อย่า
ท่านคณะกรรมการครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ big idea แนวความคิดนำมาจากเขาเลยจูเนียร์ครับปัญหาเกี่ยวกับกล้วย คืออะไรครับที่ทำให้เราคิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ก็คือเวลาที่ทำกล้วยฉาบใช่ไหมครับ เวลาที่เราฝานเป็นกล้วยฉาบ มีดจะบาดมือได้ และเวลาฝานออกมามันจะไม่เท่ากันครับ ผมก็เลยได้ไปปรึกษากับคุณพ่อ คุณครูแล้วก็เพื่อนๆ จึงได้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มาครับ
เราเรียกเขาว่า
เครื่องสไลด์กล้วยครับ
เครื่องสไลด์กล้วยครับ
เฮ้ย
ท่านเคยมีปัญหานี้หรือไม่
โอ้โห
เวลาทำกล้วยฉาบแล้วฝานกล้วยฉาบไปแล้ว
มีดบาดมือ
มันเฉือนโดนมือเรา กว่าจะเฉือนได้มันก็ใช้เวลานานปัญหานี้จะหมดไปถ้าเรามี
ครับ
เครื่องสไลด์กล้วย
โอ้โหซาร่าทำงานดีมากเลย
โอ้โห โอ้โห
ต้องมีการสาธิตให้ดูก่อนว่า
ครับครับ
เวลาสไลด์กล้วยมันง่ายหรือยากกรรมการมีสองท่านครับ
ครับ
ยิงฉุบครับ ใครจะออกมา ของครูเนี่ยพี่ขอให้นั่งสง่าสง่าด้านล่าง
ขอนั่งสวยงามอยู่ตรงนี้
เออ
ครูครูต้องนั่งตรงนี้
ได้ครับ
จะแพ้หรือชนะออกมาครับ
ครับ
จะให้คนแพ้หรือชนะออก
ผมแล้วแต่คุณ
แล้วแต่คุณ
แพ้ออก
อ่า หมายแพ้ออกไป
แพ้
แพ้ออกไป
เล่น อ่า
ชนะออกจากรายการ
แพ้ออกไปเล่น
อ๋อแพ้ออกไปเล่น
เป่ายิงฉุบ
ผมแพ้ครับ
ใช่ครับพี่
ได้ครับ
พี่ครับผมดีใจกับพี่ด้วยครับ
ที่ได้ออกจากรายการค่ะ
ไม่เอาไม่เอาค่าใช้จ่ายมันสูงโค
ไม่ใช่
ได้ครับ
พี่ป๋องรบกวนใส่ถุงมือก่อน
ได้ครับ
กล้วยหนึ่งลูกลูกควรจะฝานได้กี่ชิ้น
ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ชิ้นครับ
หนึ่งหนึ่งลูกนะลูกอ๋อฝานแบบสิบถึงยี่สิบเลยเหรอ
ครับ
ผมเป็นซาร่า คุณเป็นจอร์จ
ซาร่า จอร์จขอยี่สิบชิ้น
ไม่มีปัญหานี่ค่ะจอร์จค่ะ
พร้อมหรือเปล่า
ดิฉันพร้อมอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วลงมือได้เลย
ได้เลยค่ะคุณจอร์จไม่มีปัญหาค่ะซาร่าทำให้ดู
ซาร่าเมื่อไหร่จะหั่นน่ะ
ซาร่าหั่นแล้วหั่นบางๆซา
ซาร่าเป็นไงบ้างซาร่า
ซาร่าเสียวนิ้วมากเลย
พี่อย่าฝืนเดี๋ยวโดนมือพี่พี่พี่ป๋องดูหน่อยได้กี่ชิ้นครับ
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้นครับ
เอ่อทำไมเราถึงต้อง ฝานกล้วยด้วยลูก
การทำกล้วยฉาบครับเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับ
โอ้ที่ชุมชนที่หมู่บ้านเราทำกล้วยฉาบใช่ไหมลูก
ครับ
พอเราฝานแบบนี้แล้วเราเห็นว่ามันมันทำแล้วยากก็เลยคิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ
สาธิตได้ไหมลูก
ครับ
ขอดูสักลูก
วิธีขั้นตอนแรกเราก็คือหยิบกล้วยแล้วใส่แนวขวางครับ
แนวขวางลงไปนะลูกอืม
แล้วเราก็ใส่ที่กดครับ
เออ
เราก็ใช้แรงกดแล้วก็อีกมือหนึ่งหั่นครับ
วิพี่ป๋องดูสิ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อืม
เฮ้ยแล้วมันเท่ากันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยบางมากอ่ะ
โอ้
อ๋อมันมีใบมีดอยู่
อ๋อใช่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 
แล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนกับรอกในการหมุนนะฮะ
อ๋อ
ขออนุญาตจับนะครับ
อืม
ท่านผู้การครับดูสิครับ
อือหือวางเฉียบ
โอ้บางเฉียบ
บางมาก
พี่ป๋องนี่ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรนะผมเทียบนิดนึง
อ่า
เนี่ยครับ
เป็นไงครับ
นี่คือความต่าง
โอ้โห
นี่ไม่ต้องดูจากระยะไหนเลยคือเห็นชัดๆเลยนะฮะว่าต่างมากครับ
ฮะ
ต่างมากนี่ความต่างเพราะว่าคือมันมันยากเมื่อเราใช้มือนะฮะพี่ป๋องลองดูเองไหม
ใช่ ได้ครับ
พี่ป๋องลองดูพี่ป๋องลองลองใส่กล้วยอ่าอธิบายพี่ป๋องในลูกทำไงลูก
ขออนุญาตนะครับจูเนียร์
เอากล้วยใส่ครับ
ซาร่าเป็นยังไงบ้าง
กล้วยใส่เข้าไปแนวขวางนะครับ
ครับ
อ่ะ
อ่าพี่ป๋องลองดูครับ
ใส่ไปเลยนะงั้นใส่ห้าลูกเลยนะ
ห้าลูกครับ
เออใส่ห้าลูกเลยครับ
แล้วก็ใช้ใช้มือกดไว้น้ำหนักน่าจะ ค่อนข้างคงที่พี่
ใช่ ใช้มือกดนะลูกนะกดเลยนะครับ
เจ๋ง
เป็นไงเป็นไงฝีมือลุงเป็นไง เป็นไง สวยงามนะ
แล้วนอกจากกล้วยเนี่ยสามารถเป็นอย่างอื่นได้ไหมใส่เข้าไป
เป็นมันก็ได้ครับ
คือผมว่าถ้าใส่ระบบไฟฟ้าเข้าไปครับก็ไม่เปลืองแรง
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถทำได้แบบต่อเนื่องเลยตรงนี้ก็มีน้ำหนักกดที่
มอตรงมอเตอร์เนาะ ที่เสถียร
เสถียรหรือว่าชัดเจนนะครับสม่ำเสมอโอ้นี่พี่ป๋องพี่ป๋องเทียบกับชิ้นของพี่ชิ้นแรกครับ
ค่ะ
โอ้โหเทียบไม่ได้เลยอ่ะ
เทียบชิ้นแรกเนี่ย
นี่ดูสิ
โอ
บางและน่ากินมากอ่ะ
้
เนี่ยพี่ป๋องลองลองพลิ้วลองพลิ้วแข่งกัน
เป็นไง เครื่องสไลด์กล้วย
ซาร่า
โอ้
หลังจากที่เธอได้ทดลองทั้งสองสิ่งนี้แล้ว
ไม่น่าเชื่อ
เธอชอบสิ่งไหนมากกว่ากัน
ชอบสิ่งนี้สิครับคุณจอร์จ
แล้วเธอให้ชิ้นงานชิ้นนี้ผ่านหรือไม่
มันต้องผ่านอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณพี่ป๋องมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เก่งมากลูกเก่งมาก
ทีมงานครับเก็บสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกครับ
โอ้โห
เสียงคุณไม่น่าเป็นซาร่าน่าจะเป็นซาเล้ง
ทางคณะกรรมการครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจไฮไลท์ภารกิจสุดท้ายครับ ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ก่อนบันทึกรายการนะครับทางรายการได้คุยกับจูเนียร์คุณพ่อและคุณครูแล้วเราก็พบว่าสิ่งประดิษฐ์ที่จะนำมานำเสนอในรายการ super10 นั้นยังไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ประดิษฐ์ครับทางจูเนียร์ก็เลยปรึกษารายการว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาอยากคิดให้มันโดดเด่นกว่านี้ เราก็เลยบอกกับจูเนียร์ว่าจูเนียร์ลูก รายการเปิดกว้างให้หนู
ครับ
จากวันนี้นะลูกหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนเมื่อหนูมั่นใจว่า พร้อมจะนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่เราคิดค้นได้ใหม่แล้วหนูกลับมาที่รายการอีกครั้งกรรมการทั้งสามท่านจะรออยู่
ครับ
แล้วก็จะชื่นชมผลงานที่หนูสร้างสรรค์ขึ้น
ครับ
ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ให้เวลาคิดค้น กี่วันก็ได้หนึ่ง สอง สามเดือนแล้วแต่หนูเลย
ครับ
และตอนนี้นะครับเราให้เวลาจูเนียร์กลับไปคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่ครับน้องจูเนียร์จากอุบลราชธานีครับขอบคุณมากลูก
ครับ
เชิญครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการบันทึกเทป น้องจูเนียร์ก็ได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่ตัวเองมั่นใจที่สุด ซึ่งระหว่างนั้น เวที super10 ของเรา ก็ยังคงเปิดต้อนรับเด็กๆ เพื่อขึ้นมาแสดงความสามารถกันอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเวลาผ่านไป รายการ super10 ก็ได้รับข่าวดีว่า น้องจูเนียร์พร้อมแล้ว ที่จะนำเสนอผลงานชิ้นนี้ที่ตัวเองมั่นใจครับ
นี่
ผมยังเกรียนเหมือนเดิม
ไอ้ยา เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจูเนียร์
สวัสดีครับจูเนียร์ลูก
สวัสดีครับ
จูเนียร์สี่เดือนได้ไหมลูก
ครับ
สี่เดือนครับ
แป๊บเดียวเองอะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราคิดประดิษฐ์เนี่ยเราอยากจะทำอะไรลูก
ก็อยากจะช่วยคนพิการที่ไม่สามารถปอกหรือ ทำอาหารเกี่ยวกับผักผลไม้ที่ต้องสับซอยเองได้ครับ
อื
อืม
ม
สิ่งประดิษฐ์นี้มีชื่อว่า
เครื่องสับผักครับ
เครื่องสับผัก
อืม
ท่านผู้การครับเรามีบันทึกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการคิด
อืม
ก่อนจะประดิษฐ์ด้วย
ครับ
ครับ
จูเนียร์เขาทำงานตรงนี้ครับร่วมกับคุณพ่อแล้วก็คุณครูโดยที่ความคิดหลักเนี่ยมาจากเขาแต่บางอย่างที่ยากๆเนี่ยต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
ครับ จ้ะ
อืม
จูเนียร์ลูกทางนี้ครับเดี๋ยวมาอธิบายครับ
เชิญครับลูก
ทีมงานครับขอชมภาพครับ ที่ไหนลูก
อ่าที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียนนะครับ
อืม
นี่เป็นช่วงการคิดออกแบบสิ่งประดิษฐ์นะครับ ร่างก่อนเหรอลูก
ครับร่างภาพก่อนครับ
อืม
นี่คือแบบร่างนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นความคิดแรกร่างขึ้นมาก่อน
อืม
เริ่มทำสิ่งประดิษฐ์แล้วครับ
อืม
นี่คือมีใครช่วยแนะนำว่าต้องใช้อะไรบ้างลูก
ก็มีคุณพ่อครับ
อ่า อะไรที่เราทำได้เราทำเนาะ
ครับ
อะไรที่ยังทำไม่ได้ก็ให้คุณพ่อช่วย
เป็นท่อ พี วี ซี ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
เมื่อกี้ท่อ พี วี ซี ครับ นี่กลับมาคุยคุณครูอีกครั้งนะครับ คุณครูจะแนะนำในส่วนไหนลูก
อ่าเป็นส่วนของมอเตอร์แล้วก็
อืม
ภายนอกครับ
เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ไหมลูก
ก็เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ แล้วก็คุณครูคณิตด้วยครับ
อ๋อ
อืม
โอ้
นี่คือขั้นตอนการออกแบบการคิดการปรับปรุงแล้วก็ ประดิษฐ์ครับ
ครับ
และตอนนี้ผลงานชิ้นนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทีมงานครับขอสิ่งประดิษฐ์ของน้องจูเนียร์ครับเครื่องสับผัก ต้องเรียกว่านี่คือรุ่นทดลองนะครับ
ครับ
อืม
จูเนียร์ลูกเชิญตรงกลางเวทีครับ
เขาเรียกว่าต้นแบบใช่ไหม?
ใช่ครับแล้วไอ้กลไกในการหั่นสับเนี่ยเราไปปรึกษาใครว่าควรใช้อุปกรณ์เครื่องมือยังไงลูก
อ่าตรงนี้ก็ไปปรึกษาคุณพ่อครับ
ครับแล้วพ่อแนะนำว่าไงลูก
อืม
ก็พ่อแนะนำว่าใช้มอเตอร์ครับ
มอเตอร์ของอะไรลูก
ของเอ่อเครื่องปั่นก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีแรงมากพอในการอ่าฝานครับ
แล้วไอ้ตัวที่ใช้ในการฝานเอามาจากไหนลูก
อืม
ก็เอามาจากพวกเครื่องปั่นมือสองเหมือนกันครับ
อ๋อเข้าใจละในนี้เนี่ยมันมีไอ้เครื่องปั่นแล้วก็มอเตอร์มือสองอยู่ด้วยกัน
อืม
ครับ
ส่วนด้านนอกสีฟ้าๆเนี่ยครับมันคืออะไรจริงๆแล้ว
มันก็คือโครงมันครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือที่สำหรับใส่ ที่ฝานครับ
ครับ
อ่าตรงนี้ก็คือที่รองที่เวลามันออกมาตรงนี้ก็คือ
ครับ
อืม
เอ่อตัวที่ใช้กด ตรงนี้ก็คือที่ที่เรา ยัดอ่าผักลงไปครับ ตรงนี้ก็เป็นฐานครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหมลูกเดี๋ยวเราลองเปิดก่อนแต่ยังไม่ใส่ผักอยากรู้ว่าเขาเขาหมุนยังไงลูก อ่าลองเปิดก่อนนะลูกนะ
อ๋อ
อ๋อหยุดก่อนลูกหยุดก่อน
นี่โรงงานอุตสาหกรรมเลยนะเนี่ย
ท่านกรรมการครับตรงนี้มันเป็นคล้ายๆกับไอ้ที่ที่
อ๋อ
อ่าฮะ
ขูดอะ
อ่าตัด
หมุนแล้วก็ทำให้ผักเป็นชิ้นเล็กลงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แครอทกับอีกอย่างหนึ่งคืออะไรลูกใช้เท้าไหม
หัวไชเท้าครับ
อยากจะลองสาธิตจากอะไรก่อนลูก
เอ่อเอาเป็นแครอทก่อนครับ
แครอทครับเชิญครับ
อืม อ๋อใส่ไปทั้งอันเลยใช่ไหมลูกโอเค
ถ้าเราปอกเปลือกแล้วมันมีชิ้นเล็กที่พอจะใส่ในท่อได้แล้วก็ใส่ไปทั้งอันได้เลยครับ
โอ้นี่เขาซอยเล็กเลยอ่ะ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยเก่งเก่ง
ดีจังเลยอ่ะ
จูเนียร์ลูกมันมันใช้แรงเยอะไหมลูก
ก็ใช้แรงไม่เยอะครับ เพียงแค่ใช้แรงกดนิดหน่อยครับ
เอ่อทีมงานพี่ซุปขอช้อนได้ไหมครับจะเขี่ยผักออกมาครับ
อืม
อุ้ยเหมาะกับครูเงาะมากเลยค่ะ <laughs> เราไม่หั่นไงค่ะ
ทำไมจ๊ะ
อืมแล้วมันจะออกมาเป็นเส้นๆเลย
อ๋อเราไม่ชอบหั่น
เราเราทำอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ เป็นเส้นๆใช่ไหม
อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราทำส้มตำอ่ะก็
เรียบร้อยเลย
อ่า
เรียบร้อยเลยนะครูครับอยากเชิญครูมาสาธิตนิด
ฮะ
อ่
นึง
ยิน
า
ครูจะได้อธิบายได้ว่ามันใช้งานง่ายหรือยาก
ดี ได้เลยค่ะ
ครับ
พวกเราครับเชิญครูเงาะครับ
เชิญครับ
เลยค่ะ โอ้โห
ครูลองแครอทครับครู
นี่เหมาะ เหมาะกับคนอย่างครูมากเลย
ครูลองแครอทครับ
อ่าอย่างนี้นะคะ
จูเนียร์สอนครูได้ลูกทำไงลูก
อ่าใส่ลงไปนะครับ
ใส่ใส่ด้านเล็กเนาะ ใส่ด้านเล็กลงไปก่อนนะคะแล้วก็กด
แล้วก็ค่อยๆกด
อ่า
เชิญครับครูครับ
โอเคค่ะเอาแล้วนะอย่างนี้นะลูกนะป้าบเข้าไป
ครับ
เออดีนะ
อืมเอามาทำแบบนะไอ้ส้มตำอ่ะ
เออ
น่าจะเหมาะกับส้มตำเลยอ่ะ
ครูลองปิดเครื่องหน่อยครับพี่ซุปเอาออกมาก่อน
โอ้โห
โอ้โหชัดเจนมาก
เออ
อืม
โอ้โหดูดิครับโอ้โหนี่คือเขาสับซอยละเอียดมากอ่ะ
อ๋อ
โอ้คือคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นใหม่แต่เป็นการประยุกต์อ่ะ
อืม
ใช
ประยุกต์
จากความคิดของ
่
ประยุกต์
เด็กป ห้า ป หกอ่ะคิดได้ขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้
เก่ง
โอ้โห
ครับ
สุดยอด
สุดยอด
เก่งมากลูก
เก่งมากลูก
ขอบคุณครูเงาะครับขอบคุณครับ
ค่ะ โหสะดวกเลยนะชีวิตนะถ้าเป็นแบบนี้
อืม
จูเนียร์รู้ใช่ไหมลูกการจะเรียนหมอได้เนี่ยความยากคือมีสองเรื่องอย่างแรกคือเราต้องเราต้องเรียนให้ถึงปริญญาตรีต้องซึ่งต้องใช้งบประมาณกับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเรื่องต้องเรียนให้เก่งเพราะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นอะไรคือสิ่งที่ยากสำหรับหนู
ก็งบประมาณครับ
เรื่องเรียนให้เก่งกลัวไหมลูก
ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
เพราะ
เพราะว่าอ่าที่บ้านก็ไม่ได้มีเงินมากครับ ผมก็กลัวว่าจะไม่มีเงินส่งเรียนครับ
สมมุติสมมุติลูกสมมุติซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงสมมุติว่าเป็นจังหวะที่ที่ที่บ้านแบบทุนสำรองไม่พอจริงๆเนี่ย ส่งเราเรียนไม่ได้เราเราจะหาเงินยังไง
ก็พยายามช่วยพ่อทำงานหรือไม่ก็หางานพาร์ทไทม์ทำครับ
อืม
ทุกวันนี้เราเองมีเงินเก็บไหมลูก
คิดดี
ก็มีครับ
เก็บไว้เพื่ออะไรลูก
เก็บไว้อ่าเรียนต่อครับ
นี่เริ่มสะสมแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มสะสมแล้วท่านกรรมการครับเด็กคนนี้เขานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ให้พวกเราได้เห็นทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับน้องจูเนียร์ครับ
จูเนียร์สิ่งที่ครูเห็นในวันนี้ครูภูมิใจแทนทั้งโรงเรียนแล้วก็ครอบครัวของหนูแล้วก็ต้องขอบคุณโรงเรียนของหนูคุณครูที่คอย support คอยให้การสนับสนุนหนูคุณพ่อที่คอยสนับสนุนหนูในในเรื่องของการเรียนของหนูทุกอย่างวันนี้ครูเป็นกำลังใจให้หนูได้เดินทางบนเส้นนี้ที่หนูอยากจะเป็นคุณหมอช่วยเหลือคนขอให้รักษาสิ่งนี้ไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ขอบคุณครับ
ท่านกรรมการครับช่วงนี้ครับหลายๆครอบครัวก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่น้องจูเนียร์มารายการวันนี้ครับเขาอยากใช้ความสามารถของเขามาแลกความฝันเป็นทุนสำรองให้กับครอบครัวครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่าน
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จูเนียร์ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถและความฝันของจูเนียร์ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านภูมิใจในจูเนียร์มากลูกแล้วก็ฝากรายการมอบงบประมาณเป็นทุนสำรองให้กับครอบครัวน้องจูเนียร์นะลูกนะ สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
จูเนียร์ลูกถอดแมสก่อนได้ครับความรู้สึกตอนนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวเองลูก
ก็ภูมิใจครับ
อยากจะบอกความรู้สึกนี้กับใครมากที่สุดลูก
ก็อยากบอกกับคุณย่าครับ
คุณย่าใช่ไหมลูกจูเนียร์ลูกคุณย่าฟังอยู่ลูกจูเนียร์สามารถพูดความรู้สึกในใจของเรากับคุณย่าพูดผ่านกล้องนี้ได้ลูกเชิญครับ
ย่าครับ ผมทำได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมจะไปถึงความฝันให้ได้ครับ
โอ้โห
ก็ถ้าผมเป็นหมอผมก็จะกลับไปช่วยคุณย่าแล้วก็คนอื่นๆที่เดือดร้อนใน
อืม
บริเวณของเราครับ
อืม
อืม
ขอบคุณมากลูก
คิดดีทำดี
จูเนียร์ลูกที่ King Power มีมูลนิธิหนึ่งชื่อว่ามูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาเขาตามหาเด็กดีเด็กเก่งเด็กกตัญญูแต่จะติดขัดในเรื่องงบประมาณด้านทุนการศึกษานะลูกนะเขาตั้งใจส่งเด็กเหล่านี้ลูกไปสู่จุดสูงสุดด้านการศึกษาท่านฝากรายการบอกจูเนียร์ว่าให้หนูตั้งใจเรียนไปสู่ความฝันนั้นส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาจะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีลูก
โอ้โห โชคดีลูกเอ้ย
โชคดีแล้วนะ
จูเนียร์ลูกเรื่องค่าใช้จ่ายด้านการเรียนไม่ใช่ปัญหาแล้วนะตอนนี้รู้สึกยังไงลูก
ก็รู้สึกดีใจขึ้นมาครับ
อยากจะบอกรู้สึกนี้กับใครที่สุดลูกอยากพูดกับใครลูก
ก็ยังอยากพูดกับคุณย่าเหมือนเดิมครับ
เชิญลูกเชิญครับบอกย่าลูก
คุณย่าผมก็ได้ทุนการศึกษาแล้วนะครับ ก็คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ผมก็จะเอาทุนการศึกษานี้ไปเรียนให้จบให้ได้ครับ โตขึ้นผมก็จะต้องเป็นหมอให้ได้เลยครับ ก็อยากขอขอบคุณ King Power ด้วยครับ ที่ให้การสนับสนุนของผมครับ อ่าผมสัญญาว่าผมจะต้องโตไปเป็นคนดีของสังคมให้ได้เลยครับ แล้วก็จะต้องเป็นอาชีพที่ผมฝันให้ได้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
จูเนียร์ลูกดีใจด้วยนะลูกนะ
ครับ
วันนี้ภาระด้านทุนการศึกษาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วนะลูกนะ เป็นเด็กดีแบบนี้มุ่งมั่นตั้งใจไปสู่ความฝันที่เรามุ่งหวังนะลูกนะว่าที่คุณหมอของเรานะครับจากอุบลราชธานีครับน้องจูเนียร์ครับ
ครับ
เก่งมากลูกเอ้ย
ดีใจนะ
โอ้โห
ดีใจอ่ะโอ้ขอบคุณมาก
ดีใจมาก ควรได้อะควรได้
พูดเหมือนพูดเหมือนคนโตเลยอะครูเขาพูดเหมือนคนโตอะ
ใช่ ฉาดฉานอ่ะ
ยิ่งหนาที่คุณลูกเอ้ยความฝันเป็นจริงแล้ว หมอชัยวัฒน์
เขาเฟซได้เลยแล้วเมีย
ครับ ความฝันเป็นจริง หนูอยากได้เป็นหมอหนูก็จะได้เป็นแล้วมีคนอุปถัมภ์
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ